และช่วงเวลาดีๆต่อจากนี้ไป จะขอนำท่านผู้ชมมาพบกับ ดาวดวงใหม่ของวงการ ที่กำลังโบยบิน รินนริน
ต้องให้เปียก ต้องให้เปียก
นี่
ต้องให้เปียก
สวยสวยสวย
เตเตโตนอนเป็นตนอนจะเต้นกับหอยเต้นกับหอย เบงตับเต่า เอาตู้ก่อนนะ
ขอบคุณที่ทนรับชม